กับแชมป์โลก
ก็สวัสดีครับ
แล้ววันนี้น้องโอ้โหจงอางดำนี่มันยังไงมาไงทำไมน้อง
ก็น้องเรา วันนี้น้องเขามาแข็งแรงตอนเขาเรามาแทนนะเราก็ไม่กี่วันเอง
เออ เหรอ
ครับผมตอนวันนี้น้องยอมรับน้องแข็งแรงยินดีกับน้องก็ด้วย
เออเออ
วันนี้แต่ ช่วงแต่ยกสามก็ จังหวะเรากันเลื่อนเลื่อนไม่ออกแล้วพอดีดีดี
เราคัดคัดเลือกได้ดีมากเลย
ครับผมครับ
แล้วตอนแตกนี่เราคิดว่าโอ้โหน้องใจอยากสู้ไหมเนี่ย
แต่ก็ กังวล
เออ
กังวลแล้วตรงนี้เราเราก็บอกน้องว่าต้องสู้
ครับ
แม่เราก็จังหวะเราพอเรากดมาเลื่อนไม่ออกปั๊บก็
เออ
น้องก็ต่อยต่อยตามเกมของที่เราบอก
ตามเกมเลยใช่ไหมหมดยกสามนี่ไปรองเขาอยู่แล้วบอกน้องไงครับ
ครับผมใช่ ครับ ก็บอกต้องต้องเดิน
เออ
ต่อยขวาเตะขวาอย่างนี้จับตีฟันศอกครับผม
ครับ โอ้ยกลับมาได้เฉยเลย
ครับ ทำมาได้ครับเพราะน้องเขาเคยชนะ ใจเนี่ยสอบเรียกแพ้เคยชนะครั้งหนึ่งใช่นี่เป็นแค่ครั้งที่สอง
เขาเคยเขาเคยชนะมาแล้วนี่ย้ำแค้น ว่าก่อนไปชนะยังไง
ก็ชนะยกสี่ห้าเหมือนเดิมใช่
เออ
นางเหมือนเดิมมามา
มา
กัน
แรงไปแรงไป
ใช่ครับใช่ครับ
เขาเคยแตกเละเทะอย่างนี้ไหม
พอแตกเลยแตกก็แตกบ่อยอยู่นะ
เคยเคยแตกอยู่เหมือนกัน
แตกแตกจนชินหน้าแล้วเขาเขาไม่กลัวแล้วเพราะเขา
โอ้ ครับ
แตกอยู่ประจำเราต่อยมวยเพราะเขาแบบแรกอะมวยลงทุนอะต้องต้องต้องโดนอยู่แล้วครับผม
เออเออ อ่า โอ้ยเอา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 ละครับอดีตแชมป์โลกนะครับ
ครับครับ ครับผม ครับ
เด่นเก้าแสน
ครับผม
เอ่อกระทิงแดงยิมนะเอาฝากให้มาติดตามหน่อยเอา
ครับผม ก็สวัสดีครับผมก็ฝากติดตามแฟนมวยสิงห์มาวินด้วยนะครับ
ครับ
ไปและแฟนมวยผมด้วยนะครับเด็กแฟนสิงห์วังชานะครับผมก็สวัสดีครับ
อ่า ครับครับครับ โอเคครับยินดีด้วย
ครับผม